ชายคนหนึ่งกำลังจะดื่มน้ำชา แต่ทันใดนั้นเชือกที่ผูกอยู่กับร่างเขากลับถูกดึงจนขยับไม่ได้ เขาจึงหยิบกุญแจแล้วออกไปทำงาน แม้ในใจอยากจะทำอะไรตามใจ แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะโลกใบนี้มีคนคอยควบคุมทุกคนด้วยเชือก พวกเขาไม่สามารถพูดหรือขยับตัวได้อย่างอิสระ แต่เมื่อชายคนนั้นนั่งอยู่บนรถไฟแล้วมองออกไปนอกหน้าต่าง เขากลับเห็นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังเล่นกีตาร์อย่างอิสระ และที่น่าตกใจกว่านั้นคือไม่มีใครควบคุมเธอด้วยเชือกเลย ขณะนั้นรถไฟกำลังจะออก เขารีบวิ่งออกจากขบวนทันเวลา แต่พอประตูปิดลง เชือกของเขากลับถูกตัดขาดทำให้เขารู้สึกได้ถึงอิสรภาพครั้งแรกในชีวิต จากนั้นเขารีบไปหาเธอและร่วมร้องเพลงด้วยกันอย่างมีความสุข เมื่อได้อิสระแล้ว เขาเริ่มช่วยเหลือผู้คนให้หลุดพ้นจากเชือกแห่งการควบคุม แต่กล้องวงจรปิดจับภาพทั้งหมดไว้ได้ และพวกคนที่คอยควบคุม ก็สั่งให้ตำรวจตามจับทั้งคู่ทันที เขาพาหญิงสาวหนีออกไปจากที่นั่น และในที่สุดทุกคนก็ได้หลุดพ้นจากชีวิตที่ถูกพันธนาการ อย่าลืมกดไลค์ก่อนจากกันด้วย